พระธรรมอบยยบบทที่1นึคนอิสาราเอลในอียิปต์ตอนนี้ไปเป็นรายชื่อบุตรของอิสาราเอลที่เข้าไปอาศัยอยู่ในอียิปต์ต่างก็ตามยาโคบไปพร้อมกับครอบครัวของตนคือรูเบนซิเมโอนเลวีและยูดาอิสาคาเสบูรุนและเบนยามินดานและนับทารีกาดและอาเซอร์คนทั้งสิ้นที่เป็นเชื้อสายของยาโคบ รวม70คนด้วยกันส่วนโยเซฟนั้นอยู่ในอียิปต์แล้วต่อมาโยเซฟกับพี่ชายและน้องชายอีกทั้งคนช่วงอายุนั้นได้ถึงแก่ความตายไปหมดแล้วแต่พงพันของอิสราเอลมีลูกดกทวีมากขึ้นและมีกำลังมากยิ่งพวกเขาแพร่หลายไปจนเต็มแผ่นดินนั้นคนอิสราเอลถูกคมเหงมีกรรษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชสมบัติในอียิปต์พงไม่ทรงรู้จักโยเซฟ โปรตักับชนชาติของพระอ,องค์ว่าดูสิคนอิสาราเอลมีมากเกินไปและมีกําลังยิ่งกว่าพวกเราอีกมาเถิดให้พวกเราหาอุบายปราบเขาไม่อย่างนั้นเขาจะทวีมากขึ้นแล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นเมื่อไรเขาจะสมทบกับพวกข้าศึกสู้รบกับพวกเราแล้วจะยกออกไปจากแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้นคนอียิปต์จึงตั้งนายทาสผู้บีบบังคับคนอิสาราเอลให้ทำงานหนัก และให้สร้างเมืองคังหลวงสำหรับฟาโร่ก็คือเมืองปิทมและเมืองลาเมเศษแต่ยิ่งถูกบีบบังคับชนชาติอสิสราเอลก็ยิ่งทวีมากขึ้นและยิ่งแผ่ขยายออกไปชาดหยีบทั้งเกลียดทั้งกลัวชนชาติอสิสราเอลจึงบังคับชนชาติอสิสราเอลให้ทำงานหนักทําให้ชีวิตของพวกเขาขมขื่นด้วยงานยากลำบากนั้นเช่น ทำปูนสอทำอิดและทํางานทุกอย่างที่ทุกนาพวกเขาถูกบังคับให้ทํางานหนักทุกชนิดกษัตริย์อียิปต์มีรับสั่งแก่นางผดุงครรภชาวฮิบรูคนหนึ่งชื่อซิฟลาอีกคนหนึ่งชื่อปัวว่าเมื่อเจ้าไปทําคลอดให้หญิงฮิบรูและเห็นเด็กคลอดถ้าเป็นเด็กชายก็ให้ฆ่าเสียถ้าเป็นเด็กหญิงก็ให้ไว้ชีวิตแต่นางพดุงครรยำเกรงพระเจ้า จึงไม่ได้ทำตามพระบัญชาของกษัตริย์อียิปต์ปล่อยให้เด็กชายรอดชีวิตกษัตริย์อียิปต์จึงมีรับสั่งให้นางพดวงคันภเข้าเฝ้าตรัสว่าทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้พี่ปล่อยให้เด็กชายรอดชีวิตนางพดวงครนจึงทูลฟาโรว่าเพราะหญิงฮีบรูไม่เหมือนหญิงอียิปพวกนางแข็งแรงจึงลอดบุตรกรที่นางพดวงครนภ์จะไปถึงพระเจ้าจึงทรงดีต่อนางพดุงครนภนั้น คนอิสราเอลยิ่งทวีขึ้นและมีกำลังเข้มแข็งเพราะนางประดงคันนั้นยำเกรงพระเจ้าพระองค์จึงโปรดให้พวกนางมีครอบครัวฟาโรมีรับสั่งแก่ราษสรทั้งสิ้นของพระองค์ว่าบุตรชายฮิบูทุกคนที่เกิดมาพวกเจ้าจงเอาไปทิ้งเส้นในแม่น้ำไนแต่บุตรหญิงทุกคนให้มีชีวิตอยู่ต่อได้